เจ็บปวดอีหลีน้ำตาเมียพี่แทบทนบ่ไหว เจ็บปวดไปทั่วร่างกายย้อนพิษโลกลายจากกรรมเวร
แควัตุมิเขเต โอมาจยันตุเทวาจรัตถเรวสเมยกากันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาตโวเมสุนัง ทุสุนันตุโพนโตเยเทวาสังฆาตุราเทพยดาเจ้าทั้งหลายสักเคกาเมอันสวะชัด ญาติพี่น้องอยู่ทั้งไลฟ์สดนะเด้อ นี่มารวม ส่งกำลังแรงใจให้กับทีมงานของเฮาสนับสนุนลูกหลานทีมงานหมอลำเสียงวิหกวันนี้โอกาสดีเปิดกล้อง ทำการแสดงเป็น พระเดียงอัญเชิญเทพไทยเทวา สุราริตนมีกมลสมาธิจิตสงบสงัดตั้งอยู่ใน ขอให้เทพบุตรเทพยดาทั้งหลายจงลั่งเตโชชัยลงในพิธีวันนี้ ให้ทีมมีหันเออส่งหมานผ้าพรลำด้วยลำ
เจ็บปวดอีหลีน้ำตาเมียพี่แทบทนบ่ไหว เจ็บปวดไปทั่วร่างกายย้อนพิษโลกลายจากกรรมเวรใหญ่ เป็นโสเพณี สุดท้ายเสียปานถึงจองจำ โตน้อง